กี่โมงแล้ววะ โอ้โหบ่ายโมงแล้วยังไม่ได้ไปมอเลยหืม ฮัลโหลครับพี่ ใช่พี่วินไหมพี่ ครับผมคิวเอง ที่เดิมพี่ที่เดิม เอาโอเคพี่โอเคเร่งหน่อยนะครับครับครับ หืม
ไปไหนน้อง
ไปหน้ามอพี่
ไปนี่ไปเร็ว
เอ้ยหมวกกันน็อกอะพี่
เออไม่มีหรอกนะ
อ่ะอ่ะผมเชื่อใจพี่นะ
เออไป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 
เฮ้อ อะไรของพี่แกวะ ขับรถไม่มองทาง มัวแต่มองซ้ายมองขวา หมวกกันน็อกก็ไม่มีให้ ถ้าเกิดอุบัติเหตุจะทำไงเนี่ย
เฮ้ยพี่มีคนข้ามถนน
โอ้โห แค่คิดก็บันเทิงแล้ว ยังไงก็ต้องใส่หมวกกันน็อกให้ได้
พี่ผมขอหมวกกันน็อกได้ไหม
นี่ น้องรู้ป่าวว่าน้องคือลูกค้าคนแรกที่ทักพี่เลยนะไปเราไปกัน
โอเคพี่ ขับขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง
ขับขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง